Happy birthday to you. Happy birthday to you. สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านเค้กนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ บ้านของตุ๊บตั๊บเองครับพี่น้อง บังเอิญมื้อนี้เป็นวันเกิดของพระเอกโบ้ค่ะพี่น้อง วันนี้ก็จะเซอร์ไพรส์วันเกิดพระเอกโบ้นะคะ อันนี้คือเค้กที่เฮาจะเอาไปเซอร์ไพรส์พระเอกโบ้ตอนเย็นนะคะ
ฮ้ายกัน อย่าเฝ้าฮ้ายกัน
พี่ ว่าเซอร์ไพรส์เซอร์หยังแหละ โอ้โห แล้วล่ะว่าวันเกิดน่ะนะ
มา ต้องฮ้ายแต่คุณหมอ มา นี่แหละพี่น้อง ผู้ฉีดหน้าให้
หมอมาฉีดหน้าค่ะ
เอาแถมโฟมมึงสั่นหยัง
วันเกิดเด้ วันเกิดพระเอกโบ้
โอ้ มันไต่ตอนนี้เลยติ
เอาไต่ตอนนี้เลยนี่แหละ โอ้ ก็คือไผไง อันซุ่มปิดไฟ มันเชยแล้ว
โอ้ อันนี้เปิดได้เนาะ
อันนี้แบบใหม่แบบแค่ได้เห็นเลยนะ
ได้ละเข็มเบอร์ใดล่ะ ใส่เข็มเบอร์ใดล่ะสันดอก
เขาต้องเอาเค้กออกบ่ หรือว่าเขาเป่าค่า
เป่านี่มันจะไม่ได้จม
มันยังบ่ได้นั่นเนาะ เพื่อใส่ใจบักคักพี่น้อง
เค้กน่ารักงามแฮงพี่น้อง
Happy birthday พระเอกโบ้
วันนี้ลำอยู่บ้านตุ๊บตั๊บพร้อม มื้อนี้บ้านแท้ๆเลยบ่ได้ว่าๆ
จริง
บ้านเกิดเมืองนอน
อำเภอเกษตรสมบูรณ์ แต่กี้ข่อยก็มาร้องเพลงนำหมู่นี่ล่ะ
หากินเจ้าท่าเป็นห้องแล้ว
เออ บ้าขี้ไปเด้นี่
เว้ย เพราะมันเหม็นดอกเว้ย ถ้าว่าสวมเต็มตะเว้นดอกเว้ย
ถ้าไปตะกี้ข่อยก็เป็นนักร้องผู้ชาย
เอ้า
ข่อยก็เก็บกด ข่อยก็อันร้องเพลงมนต์แคนในตะกี้น่ะ
ปาด
มนต์แคนนั่น แล้วคำว่าฮักกันตะกี้นะ
คือตำนานเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวนี้ดิ
เดี๋ยวนี้เป็นกระเทยแล้ว
บอกมันฟังปานนั้น
มากนะ
นั่นน่ะไม่อยาก
อันว่าเจ้า ว่าเจ้าอายุกัน อันจำบ่ได้ว่ามันอายุเท่าไหร่
อย่าบอกก็ได้
เนาะ มันเป็นการเผาอายุเนาะ
ก่อนสิเป่าปากเดี๋ยวมันจะออกเค้กพี่น้อง
เนี่ย เพิ่นเล่นมุกแต่กับเฮาล่ะ เพิ่นละระแวงเฮา นี่นะคะ
เอาเรียวๆ ดีกว่า โอ้โห
เสียงที่เข้ากล้อง เป่าก่อนเลยค่ะ
เป่าเลย
มาเด้อค่ะเด้อ มาเป่าเค้กนำกันเด้อ
ไว้อยู่บ่ ไว้อยู่
สุขสันต์วันเกิดพระเอกโบ้นะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy Birthday Happy birthday to you
เจ๊เตาออกมา
อวยพรวันเกิดให้พระเอกโบ้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
หลงเป่าเข้ามาเลยดิ
สุขภาพอันดับแรกเด้อค่ะเนาะพี่น้อง การทำงานเนาะ พี่น้องค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญที่สุดคือสุขภาพ สุขภาพดีก็คือมีแฮงเฮ็ดงานค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสวยงาม คนรักคนหลง คนนิยมชมชอบ ปังปุริเย ปังปุริเยค่ะ
ขอบคุณน้องตุ๊บตั๊บนะครับ อันให้มากอะ ให้คืนไปหาตุ๊บตั๊บหลายกว่าเก่าเด้อ อันใดก็ได้ เดินทางตลอดปลอดภัย มีคนรัก คนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะๆ แล้วก็ขอให้เป็นที่ฮักของทุกๆคน และกายคนชื่นชอบในผลงานของตุ๊บตั๊บหลายขึ้นกว่าเก่า ให้ดังๆ ปังๆ กว่าเก่า
เอ้า สรุปไผอวยพรไผบัดนี้
อวยพรคืน เพราะว่าน้องเป็นน้องที่น่ารักอยู่แล้ว ก็ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปครับ ทีมงานทุกคนของผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮักในความน่าฮักของนางอยู่แล้ว ก็ขอให้เป็นจังซี่ตลอดไป ขอบคุณน้องตุ๊บตั๊บครับ
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ